สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องก้องมหาราช ตอนนี้เราอยู่ในรายการเข้าครัวเดี๋ยวใจ อี พี ที่ ยี่สิบสอง แล้วครับ วันนี้ทางช่องก้องมหาราชของเรานะครับ จะมานำเสนอเมนูง่ายๆ อร่อยๆครับ เมนูในวันนี้ก็คือไข่น้ำครับ ไข่น้ำนี้ทำง่าย แต่ทำอย่างไรและใช้อะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ครับท่านผู้ชม สิ่งที่จะต้องเตรียมในวันนี้นะครับ ก็เป็นไข่ไก่สามฟอง ผักชี กระเทียมสับสามกลีบ ซอสฝาเขียวสามช้อนโต๊ะ คนอเล็กน้อย น้ำมันแล้วก็น้ำสะอาดครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมขั้นตอนแรกจุดเตา ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยครับรอน้ำมันร้อนครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำมันของเราก็เริ่มเดือดนะครับ ใส่กระเทียมสับครับ ผัดจนกระเทียมเหลืองแล้วก็หอมนะครับ ครับท่านผู้ชมให้เหลืองหอมสักประมาณนี้นะ แล้วเราก็ใส่น้ำสะอาดที่เราเตรียมได้เลยครับ น้ำสะอาดนี่ก็ดูตามความเหมาะสมนะผู้ชมนะ นี่นะครับ ใส่เลยครับครับท่านผู้ชม พอใส่น้ำแล้ว รอจนกว่าน้ำจะเดือดปุดๆเลยนะครับ ครับท่านผู้ชม ระหว่าง ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะครับ เราก็มาเจียวไข่กันพลางครับ ก่อไข่เลยครับตีไข่ให้ขึ้นฟูเลยนะครับ เราไข่ครับอ่าท่านผู้ชมประมาณนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปเราก็นำไข่ไปใส่ในน้ำที่เดือดได้เลยครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแบบพล่านๆได้ที่เลยนะ นี่ครับ ใส่ไข่ไปเลยครับ ใส่ไข่เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาปรุงรสกันเลยครับ ซอสฝาเขียวสามช้อนโต๊ะ คนอนิดหน่อย ครับ พอเราปรุงเสร็จแล้วเราก็คนนิดหน่อยนะผู้ชมนะ ครับท่านผู้ชม ผมก็ขอชิมสักนิดนึงนะ เพื่อความชัวร์และความมั่นใจ ครับท่านผู้ชมชิมรสชาติแล้วโอเคเลยครับ ต่อไปเราจะไปทำการจัดจานกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ไข่น้ำของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โรยต้นหอมผักชีนิดนึง หอม น่ากินมากครับ ต่อไปเราจะไปทำการชิมกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ไข่น้ำของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอชิมอีกสักครั้งหนึ่งนะ โอ้ย
ไม่นะไม่บอกว่าที่เป็นว่าเปลี่ยว
อืม ก็มีความ เค็ม แต่ก็อยู่ในปริมาณที่ อร่อยกำลังกลมกล่อมเลยครับ อืม ซดนี่คือคล่องคอนะพี่น้องนะ ต่อไปครับเนื้อไข่ ชิมครับ อืม สัมผัสแรกนะพี่น้องนะ ก็คือมันร้อนแล้วก่อน มันมีกลิ่นของต้นหอมผักชีเตะจมูกมาก มันหอม คือมันกินง่ายท่านผู้ชมนะ มันอร่อยอร่อยทำให้ง่าย อ่ารสชาติก็น่าจะถูกปากทุกเพศทุกวัย สำหรับเมนูนี้ ทางช่องก้องมาล่าขอนำเสนอท่านผู้ชม กินเองอยู่บ้านอยู่หอก็เมนูนี้ทำได้ครับ อร่อยด้วย ง่ายมากๆด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์ แชร์ และสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามก็กดนะ ทางช่องก้องมาราดก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับผม